ฉากใต้น้ำสุดอันตรายของ MissionImpossible TheFinalReckoning ถ่ายทำในแท็งก์น้ำที่มีความจุกว่า 8.5 ล้านลิตร โดยฉากดังกล่าวเนี่ยคือฉากที่อีธานฮันต์ต้องเดินทางไปยังเรือดำน้ำลำหนึ่งกลางทะเลลึก ด้วยการดำน้ำท่ามกลางกระแสน้ำที่ไหลเชี่ยวกรากครับ โดยฉากดังกล่าวนั้นถ่ายทำในแท็งก์น้ำขนาดกว่า 8.5 ล้านลิตร ซึ่งตั้งอยู่บน gimbal ขนาดใหญ่ ที่รับหน้าที่ทำให้แท็งก์น้ำถังนี้เนี่ยสามารถหมุนไปหมุนมาได้ตามต้องการครับ ทอมครูซต้องใส่หน้ากากและก็ชุดที่ออกแบบมาเป็นพิเศษ ซึ่งมีการติดไฟที่หน้ากาก เพื่อยืนยันว่าเขาเนี่ยแสดงฉากดังกล่าวด้วยตัวเองจริง ๆ โดยทอมครูซจะสามารถใส่หน้ากากดังกล่าวได้เพียงแค่ครั้งละ 10 นาทีเท่านั้น ก่อนที่เขาจะเผชิญกับภาวะขาดออกซิเจนครับ ซึ่งผู้กำกับภาพยนตร์อย่างคริสโตเฟอร์แมคควารีได้เปิดเผยเรื่องนี้ผ่านการให้สัมภาษณ์กับ Empire ครับว่า การถ่ายทำฉากนี้มันทั้งท้าทายและก็น่าหวาดกลัวมากๆครับ เขาจะต้องอยู่ในถังน้ำขนาดใหญ่ที่หมุนได้ ภายในนั้นเนี่ยมันก็เต็มไปด้วยเศษซากอะไรเต็มไปหมดเลย เราพยายามหาทางทำให้สภาพแวดล้อมเนี่ยมันดูวุ่นวาย และก็บ้าคลั่งที่สุดเท่าที่มนุษย์จะทำได้ แต่มันก็ต้องเป็นสิ่งที่เราเนี่ยสามารถทำซ้ำได้หลายครั้ง และทอมครูซจะต้องเอาชีวิตรอดจากสิ่งเหล่านั้นได้ด้วยครับ